นี่คือน้องมารุ Scottish Fold วันนี้ขนมันแตกเหนียวฟอร์มไม่ฟูเลยค่ะ Scottish Fold เป็นสายพันธุ์ที่ขนแน่นและมันง่าย ถ้าไม่ดูแลขนอาจจับตัวและเสียสุขภาพได้ เมื่อก่อนน้องมารุดุมากไม่ยอมอาบน้ำเลยค่ะ แต่วันนี้นั่งนิ่งเพราะเราใช้ Soft Handling ปรับมุมจับและการสัมผัสให้แมวสบายใจ วันนี้เราเลือกโปรแกรม 4 Step Deep Clean ให้น้องมารุเพราะนอกจากจะขจัดคราบมันอย่างล้ำลึกแล้ว ยังมีการดีท็อกเส้นขน และเติมความชุ่มชื้นด้วยทรีทเมนต์ครบทุกขั้นตอน การเป่าขนไม่ได้ขึ้นอยู่กับแรงลมเพียงอย่างเดียว แต่มุมของไดร์และระยะห่างมีผลต่อความรู้สึกของแมว และต่อผลลัพธ์ของเส้นขนด้วย นี่คือหัวใจสำคัญของ Soft Blow ที่มารุใช้กับแมวทุกตัว ผลลัพธ์คือขนมารุเรียงตัวสวยคราบมันหาย ขนนุ่มสุขภาพดี และน้องไม่เครียดเลยค่ะ ที่มารุเราเชื่อว่าการอาบน้ำแมวไม่ใช่แค่เรื่องความสะอาด แต่คือการสร้างประสบการณ์ที่แมวสบายใจและเจ้าของมั่นใจได้ในทุกครั้ง ยืนยันอีกครั้งว่า Maru 4S Plus Grooming System คือมาตรฐานที่แมวไว้ใจและเจ้าของมั่นใจได้จริง อยากให้แมวของคุณได้ประสบการณ์ที่แตกต่างเหมือนมารุจองคิวได้เลยค่ะ